มาทำปัญญาอ่อนอย่างนี้เรื่อยๆระวังคณะตกต้องเป็นของคนข้างบ้านนะ
เป็ดเชิญยิ้มเคยให้สัมภาษณ์ว่าในยุคตลกคาเฟ่เขาเห็นแววของหนูเชิญยิ้ม ซึ่งหนูก็มักจะเล่นคู่กับเป็ดและเด่นที่สุดบนเวที ตั้งแต่ในยุคแรกแล้วล่ะครับ แต่ในยุคทองหนูมักจะขึ้นเล่นตั้งแต่ต้นม้วน ยาวไปจนถึงกลางม้วน พอหัวหน้าคณะขึ้นบนเวทีก็มักจะโดนแซวว่า
เป็นหัวหน้าไม่ต้องเหนื่อยมากหรอกมีหน้าที่แบ่งตังค์อมพวกกูพอ
ซึ่งกลับทำให้หนูเชิญยิ้มเด่นเข้าไปอีก ถึงแม้เป็ดเชิญยิ้มอาจจะไม่ได้เด่นด้านมุกตลก แต่ในเรื่องการจัดการและการวางเกม เขาทำได้ดีเลยล่ะครับ เรื่องนี้อาจจะพิสูจน์ว่าความสามารถสำคัญก็จริง แต่ถ้าไม่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นหนูเชิญยิ้มอย่างทุกวันนี้ก็ได้นะครับ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ้ยมึงก็เรื่องยุ่งแต่เรื่องเยี่ยวนี่แหละ เดินที่ขวามือนี่ชิดไปเลย เออ เขาจะตีกันตายหาหุ้นแต่เรื่องเยี่ยวนี่แหละ
เอ้ยน้อง